ห้ากิโลนี่แต่แต่เสียเวลาหน่อยถือมือเดียวมันลำบากนะเฮ้ยทำไง
วันนี้เราจะไปวิ่งที่สวนลุมกันนะครับ กับ คุณชะเอมนะฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้างวันนี้ตอนนี้อากาศ
ดูแล้วฝนไม่น่าตกค่ะ
ดูแล้วฝนไม่น่าตกเนาะ
ใช่
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้ ประมาณกี่โมงแล้ววะไม่รู้อะ
<laughs> ไม่รู้ นาฬิกา
ห้าโมงยี่สิบสี่
ห้าโมงยี่สิบสี่
กำลังเดินไปสวนลุม
กำลังเดินไปสวนลุมนะครับตอนนี้อยู่ที่สะพานไทยญี่ปุ่น เพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ จริงๆแล้วก่อนออกกำลังกายเนี่ยต้องกิน ต้องกินข้าวก่อนสามสิบนาทีนะให้มันย่อยก่อน ไม่งั้น มันจะจุก แต่ว่าเราเพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ ก็อาจเราอาจจะไม่ได้วิ่งเดินใช่ไหม เออเดินเดินถึงสวนลุมแล้ว นี่ก็จะเป็น บรรยากาศข้างหน้าสวนลุม นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุมนะครับ แล้วก็มาเดินชิวๆแล้วทุกคนจะได้ยินเสียงเสียงเสียงกานะ
กากากา
เสียงกานะครับ ก็ตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้ว แต่ว่าในสวนยังสว่างไสวอยู่ด้วย ด้วยไฟนะครับข้างทาง เราก็วิ่งสลับเดินไปบ้างถ้าเหนื่อยก็ สลับกลับมาเดินนะครับ วิ่งไปสลับเดินไปนะครับ กล้อง เป็นมุมนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน
ดี
เพราะมันจะไม่ไม่ติดคนอื่น นะ อ่ะผมอย่างนี้แล้วกันครับอย่างนี้แล้วกัน
ใช่อย่างนี้ได้มันไม่มีข้างหลังแล้ว
นี่ คือเรามาอยู่ตรงนี้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ มาอยู่ตรงนี้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ นะครับ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างดีหลังจากที่ฝนชอบตกตอนเย็นมาติดต่อกันหลายวัน
อืม
วันนี้วันที่สิบห้า วันนี้วันที่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เวลา
นี่
เวลา เวลาทุ่มสองนาที นะครับเวลาทุ่มสองนาที
แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยนะ
บรรยากาศดีมากเลย มันมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆดู ก็คือท้องฟ้าสีชมพู
อ่าต้องทางแหละ
นะ แล้วผมกลับกล้องไปปึ๊บ นี่เลย ท้องฟ้าเป็นสีชมพู
วันนี้วันอังคารด้วย <chuckles>
อ่ะ นะครับ ท้องฟ้าเป็นสีชมพูนะครับ ไม่แน่ใจว่า เอ่อ วันอังคารสีอะไรนะ
ชมพู
เออ ตรงกับวัน <laughs> นะครับ ท้องฟ้าใส่เสื้อสีตามวันนะ
อุ๊ยกิ่งไม้หล่น
เอามีกิ่งไม้หล่น นั่นแหละ ไม่ใช่กิ่งใหญ่อะไรนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือท้องฟ้านะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาออกกำลังกายกันเพื่อสุขภาพนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ทุกวันก็ทำสิ่งที่มันพัฒนาตัวเอง อย่างน้อยๆก็วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เนาะ เป็นสโลแกนของผมเอง ผม ผมชื่นชอบคำนี้เป็น เป็นแบบ
แมน
เป็นการส่วนตัวนะฮะ
น้ำตาลอะยังไม่ได้
เฮ้ย เราโค้งเราตรงนี้ไหม
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ ข้างหน้านี้ โอเค
ใช่เนี่ยต้นไม้สวยมากเลยนะ
เออ มีต้นไม้สวยนะนี่ อันนี้เรียก
ค่ะ
เรียกต้นอะไรไม่แน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
นะครับ มีต้นไม้แบบเกาะกลางถนนสวยมากเลย
เขียวเหลืองเขียวเหลืองกำลังอ่อน
นะครับ เป็นเขียวเหลืองนะ มันหน้าฝนด้วยแหละนะครับ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ปึ๊บ อ่ะ บางทีก็มือก็บังกล้องไป แบบเรียวๆนะครับ โอ้ย
เธอต้องไป
ก็ต้องพยายามหลบพี่ที่เขาวิ่งนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่ง เราก็เลยต้อง อ่า เดินระมัดระวังหน่อยนะครับ
อ๋อเราวิ่งลบครบรอบแล้ว ตอนนี้ได้กี่กิโลแล้วเธอ
ห้ากิโล
นาฬิกาเธอนาฬิกาสิ
ห้ากิโล นี่ อ่ะ แตะ แตะ แตะเวลาให้หน่อย ถือมือเดียวมันลำบากนะ เฮ้ย ทำไงอ่ะ โอ้ย เออ นั่นแหละ
ห้ากิโล
ห้ากิโล เดินสลับวิ่งนะครับ ระยะทางที่จับได้ก็ประมาณ ห้ากิโล อ่า ก็มินิ <laughs> มินิมาราธอน เนาะ ก็ถือว่ามินิมาราธอน วันนี้ก็ได้หนึ่งเรื่องในการดูแลตัวเอง ได้เหงื่ออยู่นะ ได้เหงื่อได้ระบบหายใจบ้าง ในช่วงที่เราสลับไปวิ่งนะครับ บรรยากาศดีแถวสวนลุมนะ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็อยากแบบให้ผ่านหน้าฝนไปนะครับ แต่จริงๆเรามันไปเร่งเวลาฤดูกาลไม่ได้เนาะ มันก็ต้อง ต้อง ต้องไปตามเขานั่นแหละ ถูกไหม
อืม
อืม อันนี้เรากำลังจะเดินกลับนะ นะครับ เราก็จะเดินกลับแล้วสำหรับวันนี้นะครับ
ตอนคืนก็เปิดไฟด้วย
ตอน ตอนกลางคืนก็เปิดไฟนะครับที่สวนลุม
ให้ดูเลยดูบรรยากาศข้างหลัง
อ่ะ นี่คือบรรยากาศข้างหลังนะครับ อ๊บ อ๊บ ไม่มืดเลยนะ ดูแบบ เขาเขาเรียกว่าอะไรดูไม่อันตรายอ่ะดูดูสว่างไสว นะครับเป็นสวนใจกลางเมือง ที่ ฟีลกู๊ดนะครับอีกที่หนึ่งเลย นะครับ ก็จะพยายามมาบ่อยๆเท่าที่บ่อยได้นะเพราะว่ามันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับการเดินเนี่ยเป็นแบบ การออกกำลังกายแบบ ประหยัดที่สุดแล้วอ่ะ เนาะอืมก็แค่ซื้อน้ำเปล่ากิน
อืม
นะครับแล้วแถมยังได้สุขภาพอีก นะครับก็
จะถึงแล้ว
เชิญเพื่อนๆนะครับมาออกกำลังกายแล้วก็ขอตัดคลิปประมาณนี้นะครับ ขอตัดคลิปวิดีโอนี้ไว้ประมาณนี้เพราะเรากำลังใกล้จะถึงรถแล้ว นะครับ ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปขอบคุณและสวัสดีครับ
บ๊ายบาย